สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ รายการ Madu Tarot เราจะมาทำนายกันในช่วงของเดือนกันยายน สองห้าหกห้า นี้นะครับ เรามาดูเรื่องของ การงานการเงินกันก่อนนะครับ วันนี้เราจะมา พบเห็นเรื่องของไพ่ที่เป็นผลงานของคนไทยนะครับ เอาละครับไพ่ใบที่หนึ่งนะครับของท่านที่เกิดวันจันทร์งานเงินนะครับได้ King of Pentacles นะครับใบที่สองได้ เก้าเหรียญนะครับได้ราชาเหรียญกับเก้าเหรียญเลยใบที่สามได้ สี่ดาบ นะครับแล้วก็ใบสุดท้ายได้ The Fool นะครับได้ The Fool ขอขยับนิดนึงนะครับ ได้ The Fool นะฮะสถานการณ์ในเรื่องของเอาเรื่องของการงานก่อนแล้วกันนะครับการงานเนี่ยสถานการณ์เนี่ยตัวเราค่อนข้างจะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในหน่วยงานต่างๆในลักษณะของเอ่อตัวงานที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับมีหรือบางท่านเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เกิดวันจันทร์ที่เป็นหัวหน้านะครับ ถ้าเป็นหัวหน้าเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปติดต่อกับใครมากนักแต่ว่าเราจะได้อำนาจแล้วก็ได้สิทธิ์ในการบริหารจัดการคนนะครับหรือก็หรือว่าเป็นเรื่องของการจัดสรรจัดการทรัพยากรต่างๆนะครับอาจจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างนะครับการประมูลสินค้าประมูล ของต่างๆถ้าเป็นสายค้าขายนะครับ ใบต่อมาครับได้ไพ่เกี่ยวกับเก้าเหรียญนะฮะสอง อันแรกเนี่ยได้เรื่องของเหรียญทั้งคู่เลยนะครับจึงค่อนข้างชัดเจนว่า status ของเราในช่วงการทำงานตรงนี้จะต้องเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารการจัดการทรัพยากรต่างๆนะครับเช่นการจัดการเรื่องของการซ่อมบำรุงนะครับการจัดการเรื่องของคนและก็ทรัพยากรต่างๆนะครับบางท่านเนี่ย ที่เป็นหัวหน้างานนะ ลูกน้องอาจจะลาออกนะครับลูกน้องอาจจะไม่เพียงพอหรือว่า ตัวงานต่างๆเนี่ยมัน มันอาจจะอยู่ใน status หรือสถานการณ์ที่เรียกว่า งานมันน้อยกว่าคนน่ะ นะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะมีสถานการณ์ที่เรียกว่า วิตกกังวลน่ะว่าเอ๊ะแล้วสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องคัดคนออกหรือจะต้องตัดสินประเมิน ใครบางคนที่ที่เราเนี่ยดูแลอยู่นะครับบางท่านเอานี้เอาตามเนื้อหน้าไพ่ที่ออกมานะครับเราอาจจะต้องประเมินหรือว่าตัดสินใจบางอย่างที่จะทำให้ คนหรือทรัพยากรบางอย่างเนี่ยอยู่ต่อหรือ เลิก นะครับหรือเลิกอาจจะต้องได้ได้เลิกจ้างคนหรือว่า ยุติการ ใช้ทรัพยากรบางอย่างครับเช่นการเลิก การเช่าซื้อการเช่าอุปกรณ์ในการใช้ตรงนี้เพื่อประหยัดงบประมาณต่างๆนะครับก็จะมีสถานะตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็บางท่านจะมีความวิตกกังวลนะเกี่ยวกับการบริหารจัดการตรงนี้นะฮะหรือ สถานการณ์บางอย่างท่านท่านอาจจะวิตกกังวลว่าในการเข้าไป พูดคุยกับคนที่เราต้องบริหารเนี่ย เช่นการโยกย้ายตำแหน่งหรือการ เปลี่ยน เอาง่ายๆก็บางคนเนี่ยอาจจะเจอสถานะว่าเราต้องเอาลูกน้องเราออก เนื่องจากเบื้องบนสั่งมานะครับเราก็ต้องมีวิธีการเจรจาการพูดนะครับส่วน การตัดสินตรงนี้ก็ขอให้ตัดสินด้วยเหตุด้วยผลมากกว่า อารมณ์นะครับก็ขอให้ คิดให้รอบคอบนะครับเพราะว่าเราได้ไพ่ The Fool เนี่ยบางทีการ ตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยเราอาจจะ ยังไม่ค่อยมีหลักการชัดเจน นะ หรือว่า ถ้าใครต้องตัดสินใครหรือลูกน้องเราหรือเราต้องประเมินเรื่องของการหาทรัพยากรต่างๆเนี่ยขอให้พิจารณาให้รอบคอบนะครับอาจจะมีการสอบถามพูดคุยกับลูกน้องพูดคุยกับฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการ มีส่วนได้ส่วนเสียกับทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนหรือ สิ่งของนะครับเช่นสมมุตินะเรามี ปรินเตอร์ในที่ทำงานเนี่ยแล้วปรากฏว่าเฮ้ยเขาจะเลิกใช้ปรินเตอร์เครื่องถ่ายเอกสารเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์ดูว่า มันถูกใช้งานมากน้อยแค่ไหนโดยโดยคุยกับคนที่ใช้ประจำแล้วก็ดูสถิติต่างๆนะครับถ้าเป็นเรื่องคนเนี่ยก็ไปดูสถิติจริงว่าคนเนี้ยควรที่จะ เอาออกไหมนะครับควรที่จะจ้างต่อไหมพฤติกรรมเป็นยังไงนะครับถ้าถ้าได้ข้อมูลไม่ดีเนี่ยเราอาจจะตัดสินผิดพลาดนะอันนี้ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะครับส่วน คนที่เป็น อ่าไม่ได้เป็นเจ้านายเป็นคนทำงานทั่วๆไปเนี่ยเราอาจจะได้ติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็จะได้คุยกับเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละครับบางคนอาจจะได้รับการปรับเพิ่มเงินเดือนหรือคือมันอาจจะไม่ปรับเพิ่มเปล่าๆนะมันอาจจะได้มามาซึ่งเรื่องของหน้าที่การงานที่มีภาระมากขึ้นนะครับแล้วเราก็ อาจจะเกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะจะทำดีหรือไม่ทำดียังบางคนอาจจะมี คอมฟอร์ตโซนอ่ะคือไม่กล้าที่จะก้าวหน้าต่อเจอความท้าทายเจออะไรทำให้เราวิตกกังวลแล้วก็คิดนู่นคิดนี่นะครับเนาะบางท่านอาจจะมีสภาวะนอนไม่ค่อยหลับนะครับบางครั้งอาจจะได้ไปทดแทนของคนที่ออกนะไปชดเชยไป ไปทำแทนในส่วนที่งานตรงนี้อาจจะไม่มีคนหรือขาดคนที่มีความรู้ความสามารถ มองในอีกมุมนึงนะแสดงว่าตัวท่านเนี่ยก็เป็นคนที่มีความสามารถเจ้านายมองเห็นคุณค่านะครับมองในมุมนี้ดีกว่านะเราก็มีโอกาสจะพัฒนาตัวเองนะครับมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับเราเหมือนกับการเริ่มต้นผจญภัยเริ่มต้นลุยงานนะครับฉะนั้นเนี่ยการเริ่มต้นข้อดีของมันก็คือเราสามารถทำตัวเป็น คนที่จะเป็น แก้วน้ำที่น้ำมีไม่เยอะสามารถที่จะเข้าไป พูดคุยสอบถามสอบถามคนมอบหมายเราก็ได้สอบถามหัวหน้างานเราก็ได้นะครับก็ถามไปแต่ก็ถามแบบ แบบคนตั้งใจนะไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ไปถามนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสถานะเรื่องของการงานนะครับส่วนเรื่องการเงินตรงนี้นะครับ การเงินเนี่ยหลายท่านจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆครับเช่นการซื้อ ซื้อบ้านซื้อรถนะครับตามอัตภาพของตนเองฮะอาจจะถ้าเป็นวัยเริ่มต้นทำงานเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่ว่า ผมอยากจะซื้อ เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นประโยชน์กับการเรียนรู้หรือการทำงานของเราก็ได้นะครับบางคนอาจจะซื้อแล็ปท็อปบางคนอาจจะซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ก็ได้นะก็อยู่ในช่วงของการที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีทุนทรัพย์ที่จะจัดหาของเหล่านี้แล้วบางท่านอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นความ สนุกสนานบันเทิงก็ได้หรือเป็นเอ่ออีกเรื่องนึงคือเป็นงานอดิเรกก็ได้นะครับบางคนมีสถานะที่เรียกว่าชอบ เช่นนะเอ่อเช่นชอบถ่ายภาพเนี่ยเราอาจจะซื้อกล้องใหม่หรือเลนส์ใหม่ก็ได้นะครับแต่ตรงเนี้ย ต้องต้องระวังนิดนึงนะคือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองมองด้านบวกของจำนวนเงินที่เรามีมากเกินไปนะครับจนทำให้เราจะมีสถานะติดขัดนะครับจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่จะต้องใช้เงินใช้ทองด้วย แต่เราเอาไปซื้ออย่างอื่นแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเครียดทีหลังนะครับเนาะอ่าก็ช่วงเวลานี้ในการหาเงินเนี่ย มันหนักไปทางใช้เงินมากกว่าหาเงินนะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนกันยายนนี้ มีเงินหาอะไรมาได้เนี่ยก็จะใช้ละ หาได้มากใช้มากหาได้น้อยใช้น้อยแต่ต้องใช้นะครับโอกาสของโชคลาภเนี่ย ยังไม่โดดเด่นนะครับอาจจะได้เล็กๆน้อยๆบ้างโชคลาภอย่าไปมองเรื่องเสี่ยงโชคอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ได้มาโดยง่ายบางคนอาจจะเอาข้าวของต่างๆมาให้เราก็ได้ แต่ไม่ใช่ของมูลค่ามหาศาลอะไรแบบรางวัลที่หนึ่งอะไรขนาดนั้นนะครับดูตัวไพ่แล้วแม้ว่าเงินจะเด่นเนี่ยแต่ตอนสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับเรายังมีเรื่องที่ต้องวิตกกังวลที่ต้องคิดนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเรื่องของการงานการเงินของท่านที่เกิดวันจันทร์ครับ Madutarot กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ